กินมากินเบียร์พัทยา
กดเลยสวิตช์มันมี
เอ้ยมากินเบียร์บางแสนกะ มากินที่ริมหาด
เยื้องไปทางขวาหน่อยเดี๋ยวถ่ายกลางอ่ะ
Test นะครับ test one two three four five
นี่ ถ่ายให้มา
โอ้ยรถก็ได้
นี่อัดวิดีโออยู่พี่
โอ้
วิดีโออยู่ วิดีโออยู่
วิโอ
อ้าวกลับหัวอีก เอนายครับ กลับหัวเปล่า
เฮ้ยถูกอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่
เฮ้ยยังไงเนี่ย
เล่นบางแสนไม่ไหว
จัดหน่อย อ่ะ
บางแสนมาวันแรกก็เปียกแล้ว
ใครเป็นเอ็มซีเอ็มซีอ่ะว่า
ไม่ไหวแล้ว ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรแต่ผมรู้ว่าผมมาที่แล้วผมเปียกแล้วกลับบ้านทุกทีเลย
เอาสีชมพูด้วยนะ
เออแล้วไง
มีสีฟ้าอ้าวสีชมพูดีกว่าฮาดิ
เปียกสุดครับพี่ กินเหล้าทำกลางฝน
เปียกสุดใช่ไหม ดีเจมดดี้ว่าไงเนี่ย
โคตรชิวมาก
วิดีโอนะ แล้วไงเนี่ยต้นเนี่ยต้นยังไงเนี่ยเฮ้ยมีชู้บ่อยเนี่ยยังไงเนี่ย
ไอ้ซื้อแก้วไอ้สัตว์เอ้ย
บิกกี้ซิม
ดูดิ
พี่สีฟ้าแต่พอ
บอกหน่อย
รอ
สีฟ้านาดิ
บอกหน่อย
รอ
บอกอะไร
ว่า
กูด้วยเนี่ย
เอาก็คุยในกล้องไงวิดีโอวิดีโอ
ระ ดาระดา ระดาโลมิต ไม่กล้าออกกล้องเดี๋ยว
เอายังไง
เดี๋ยวเป็นข่าวเฉา
เออ
เดี๋ยวเป็นข่าวเฉา
อ่าแล้วคน
เอาเช้านะ
เราเช้ามากพี่
เนี่ยเขารู้แล้ว
เออ ไม่รู้ไอ้พวก
โอ้โห